อยากจะบำรุงตับไต <laughs> ต้องกินอะไรบ้าง โอ้โห เล่นของยากเลยนะ อืม วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยในการบำรุงร่างกายเนี่ยคือการนอนหลับครับ แต่มันไม่เพียงพอในระยะยาว เพราะตับกับไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ต้องกรองสารพิษให้คุณทุกวัน ยิ่งคุณอายุมากมันยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะว่าร่างกายคุณเสื่อมลง มันไม่ได้ใหม่เอี่ยมเหมือนตอนคุณเพิ่งเกิด เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำมี สาม ข้อ ข้อแรกคือให้คุณกินวิตามิน B complex เพราะมันช่วยล้างสารพิษและเพิ่มการเผาผลาญ ข้อ สอง คือเติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกาย อย่างเช่นพวกขมิ้น หรือไม่ก็ชาเขียวแท้ ไอ้สองตัวนี้นี่สารต้านอนุมูลอิสระโคตรเยอะเลย และข้อ สาม <laughs> วิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับ คือกิน protandimnrf ทู ครับ เพราะมันจะสั่งให้ร่างกายคุณผลิตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยตัวเองได้ นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปกินสารต้านอนุมูลอิสระเป็นกะละมังต่อวันอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณกิน Nrf ทู ติดต่อกัน สามสิบ วันได้ ทั้งตับและไตจะกลับมาใหม่เอี่ยมเหมือนกับตอนคุณอายุ ยี่สิบ ตับและไตจะกำจัดสารพิษได้ดีมากขึ้น เพราะไอ้เจ้าตัว Nrf ทู เนี่ยมันลงไปแก้ถึงระดับเซลล์เลย ส่วนใครอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับการชะลอวัยหรือมีโรคประจำตัวอยู่ก็พิมพ์ถามได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ